สวัสดีค่ะพวกเราโครงงานเกี๊ยวซ่าท้าชิม
สวัสดีค่ะ
จากนักเรียนชั้นป .หก ทับสองค่ะ ดิฉันเด็กหญิงรัตเก้าเอลีราชสมบัติค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงธนดานวลีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงวรินทร์ภัย จันทคำค่ะ
เนื่องด้วยในปัจจุบันอยู่ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผู้คนส่วนใหญ่ต้องอยู่แต่บ้าน หลายคนไปทำงานประจำไม่ได้เพราะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะๆ หรือถูกสั่งปิดชั่วคราว ทำให้รายได้ลดลง หรือบางคนถูกให้ออกจากงานจนไม่มีรายได้ แต่เราทุกคนมีรายจ่ายทุกวัน จึงต้องหาช่องทางจากอาชีพเสริม ทั้งผู้จัดทำได้สนใจเกี๊ยวซ่าที่เป็นอาหารญี่ปุ่น และได้ทำเป็นรูปแบบต่างๆ อิงจากรูปเรขาคณิตในวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อให้ออกมาแตกต่างและแปลกใหม่จากรูปทรงเดิม
วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาในการทำเกี๊ยวซ่า สอง เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สาม เพื่อให้นักเรียนฝึกทำงานเป็นกลุ่ม สี่ เพื่อให้นักเรียนหารายได้เสริม และสามารถนำไปต่อยอดทางธุรกิจได้ วัสดุอุปกรณ์นะคะ หนึ่ง กระทะ สอง ตะหลิว สาม เขียง สี่ ช้อน ห้า มีด หก กุ้ง เจ็ด หมูสับ แปด น้ำมันพืช เก้า แผ่นเกี๊ยว สิบ ปลาทู สิบเอ็ด ผักสวนครัว สิบสอง เครื่องปรุงค่ะ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำค่ะ แต่ละกลุ่มเตรียมส่วนผสมต่างๆ ไว้ทำเกี๊ยวซ่าค่ะ นำเนื้อสัตว์และผักตามที่กลุ่มได้วางแผนไว้เพื่อเป็นไส้เกี๊ยวค่ะ วางแผ่นเกี๊ยวซ่าไว้บนมือ ตักไส้ที่เตรียมไว้ แล้วพับเป็นรูปทรงเรขาคณิตค่ะ ตั้งกระทะไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชให้พอประมาณ ถ้าน้ำมันพืชร้อนแล้ว ลดไฟเป็นไฟอ่อนค่ะ จากนั้นปิดไฟยกกระทะออกจากเตา และนำเกี๊ยวซ่าลงใส่ในจานเสิร์ฟค่ะ สรุปผลการดำเนินงาน การทำโครงงานเกี๊ยวซ่าท้าชิมในครั้งนี้ทำให้สมาชิกในกลุ่ม ช่วยกันสืบค้นหาข้อมูล และปฏิบัติเป็นรูปเล่มโครงงาน อีกทั้งยังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อให้โครงงานสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ นอกจากนี้ยังเป็นการศึกษาวิธีการลงมือทำและลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเองค่ะ
สวัสดีครับ พวกผมกลุ่มสี่เหลี่ยมสตังค์ครับ
เจไดครับ
เตชินครับ บอสครับ
เกี๊ยวซ่าไส้ผัดผักรวมครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่มรูปครึ่งวงกลมออมสินค่ะ
ค่ะแน่ๆครับ
ปายค่ะ ลิลลี่ค่ะ เกี๊ยวซ่าไส้กะเพราหมูสับกุ้งค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรากลุ่มรูปวงกลมพลอยค่ะ
กุ๊กไก่ค่ะ
อีคิวครับ
ฟ้าค่ะ พิชาค่ะ เกี๊ยวซ่าไส้หมูสับ
สวัสดีค่ะ พวกเราอยู่กลุ่มรูปสามเหลี่ยมน้ำเพชรค่ะ
อ้ำอ้ำค่ะ
มินครับ มินค่ะ
ทำไมค่ะ
เกี๊ยวซ่าไส้กะเพราหมูสับค่ะ